ออกทะเลไปตามหาวันพีซเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทางหน้าช่องครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องด้วยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสปอร์ติ้งกีคอนเปิดบ้านพ่ายแพ้กับเอสปันยอนไปที่0-1ครับก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องหน้าช่องด้วยผิดพลาดต้องแก้ไขครับไม่มีแก้ตัวแน่นอนแต่ยังไงก็ตามผลประกอบการในกลุ่มครอบครัวของพวกเราก็ยังอยู่ในแดนบวกอีกเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดสูงแรกสดชื่นกันมาถึง12ไม้เต็มๆแค่นั้นยังไม่พอครับตัวเน้นฟุตบอลเจแปนครับไม่ว่าจะเป็นสูงคอนซาโดเล่ซัปโปโรและก็เน้นไปที่นาโกย่าแกมปัสครับก็มาตามนัดแค่นั้นยังไม่พอครับรอบดึกๆตัวเน้นฝรั่งเศส U20 ครับสายสูงจบไปที่4-0ครับมานาทีบาปยินดีกับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวด้วยแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการ3หรือรวมไปกระทั่งฟุตบอลสดสูงแรกผมมีให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์ครับเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้หนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันให้มองไปที่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติอีกเช่นเคยครับวันนี้เนเธอร์แลนด์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์นั่นเองครับก็ต้องบอกว่าทั้งฝั่งของเนเธอร์แลนด์เองผลงานนัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะแคนาดามาได้ที่4-0ส่วนทีมเยือนอย่างไอซ์แลนด์ครับผลงานของพวกเขาก็ไม่ธรรมดานัดล่าสุดครับบุกไปตบทีมชาติอังกฤษมาที่1-0แบบช็อกโลกเลยก็ถือว่าผลงานร้อนแรงมาด้วยกันทั้งคู่ด้วยนัดล่าสุดแต่ทว่าครับอีก5วันข้างหน้าฟุตบอลยูโรจะเปิดทัวร์นาเมนต์แล้วเชื่อว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์จะมีการ rotation แน่นอนพวกเวอร์จิลฟานไดโคดี้กักโปวันนี้ไม่ได้ลงสนามแน่นอนครับสื่อต่างประเทศวันนี้ยังยกมาให้เนเธอร์แลนด์ดูดีกว่าที่2ช่วงตัวครับบอกได้เลยว่าวันนี้90นาทีไอซ์แลนด์ยันไหวครับเพื่อแพ้ก็แพ้ไม่เกินกำแพงวันนี้ขอมองไปที่ทีมชาติไอซ์แลนด์ครับผมส่วนแนวทางเพิ่มเติมวันนี้ตัวเน้นตัววีแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ